พี่ฐานเป็นผู้ริเริ่มและมองว่าพิธีรับน้องเนี่ยน่าจะทำให้ศิษย์เก่าเนี่ยได้เข้ามา ย้อนรำลึกถึงในวัยที่เราเข้าม.1 นะครับเรียนเชิญพี่ฐานครับ
กราบเรียนท่านผอ.กราบเท้าคุณครูที่เคารพ และยินดีด้วยกับท่านผู้ปกครองนักเรียนสวนกุหลาบรุ่น 147 ผมพลตำรวจโทณัฐพงษ์วัฒนสุคนธ์ สวนกุหลาบรุ่น 81 เป็นเด็กสวนกุหลาบมาแล้ววันนี้ 60 ปี เมื่อ 12 ปีที่แล้วในวันนี้ รุ่นผมเป็นรุ่นแรก ที่ปฏิบัติเหมือนกับรุ่น 96 ที่มารับน้องในรุ่น 147 ในวันนี้ ซึ่งทำได้ดีมาก ขอยกย่อง และเชิดชู ที่สนับสนุนกิจกรรมวันนี้ รุ่น 96 ทำได้สุดยอด ขอบพระคุณมากในเรื่องนี้ เช่นเดียวกันกับน้องรุ่น 147 อีก 50 ปี น้องก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ เพื่อรับน้องรุ่น 197 ภูมิใจครับ ที่เป็นเด็ก นักเรียนโรงเรียนมัธยมที่ดีที่สุดในโลก สถาบันศึกษาคู่ฟ้าเมืองไทย สวนกุหลาบวิทยาลัยแห่งนี้ ขอให้รักษาเกียรติคุณอันนี้ไว้ ขอบคุณน้องๆทุกคนครับ
97 นะครับ ขออนุญาตสืบทอดเจตนารมณ์ของพี่เมื่อครั้ง ปี 2555 พวกเราจะพยายามสืบทอดเจตนารมณ์ของพี่ให้ใกล้ชิดใกล้เคียงและให้ดีที่สุดสมตามที่พี่ ดำริไว้ และเราจะไม่สนใจใครที่จะว่าเราอะไรก็แล้วแต่เราทำให้น้อง ทำ เพื่อพี่และเพื่อโรงเรียน พวกผมเป็นตัวแทนของรุ่น กราบขอบพระคุณพี่ผมขอกราบกรุณาในนามของรุ่นครับพี่ครับ
ขอบคุณ น้องขอบคุณน้องมากเลยครับขอบคุณน้องทั้งรุ่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ที่ดีอย่างนี้
ตรงนี้เป็นท่านประธานอดีตประธาน
พี่เป็นอดีตประธาน
แล้วก็เป็นประธานจัดงาน
งานนี่ประธานปัจจุบัน
ประธานปัจจุบันค่ะ
นี่คนมีชื่อเสียงที่มา
อันนี้ก็เป็นศิษย์เก่า
ที่พี่หลอกมาได้วันนี้เพื่อนๆอ่ะนี่ท่านเป็นเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน
ค่ะ
หลอกเพื่อนมาได้เลยเยอะกะมา20มันมา 50เพื่อนรุ่นนี้แค่มาแค่โปรโมทไง
เพื่อนร่วมรุ่น
เพื่อนรุ่นเดียวกันหมดแหละรุ่น97
รุ่นหนึ่งมีประมาณกี่คนคะ97
700 กว่าคนตายไปร้อยแล้ว มาถึงรุ่นพี่เนี่ยพี่ก็ไปรับทราบนโยบายของพี่ฐานพลตำรวจโทณัฐพงษ์ ท่านก็บอกว่าอย่างเงี้ยที่พี่เล่า
พี่เนี่ยพี่เป็นคนคิดเองว่าเฮ้ย เราเข้าเรียนสวนกุหลาบ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2505 ปีนั้นมัน 2555 เฮ้ย 50 ปีพอดีนะไอ้เพื่อนบอกเฮ้ยผมก็แล้วมึงจะทำอะไรบอก เดี๋ยวกูจะตัดชุดนักเรียนให้เราไปแต่งนักเรียนแล้วเข้าไป
05
กราบครูกัน แล้วก็รับน้องใหม่แค่นี้เองไม่มีคิดอะไรคิดอยากจะรวมตัวเพื่อน ว่าวันนี้เมื่อ50 ปีเรามารู้จักกันวันแรกนะ
บอกว่าอย่างเงี้ยที่พี่เล่าเมื่อกี้เนี่ย พี่ก็เลยมีดำริว่า concept ว่าตอนแรกเนี่ยรุ่นที่แล้วรุ่นที่ 96 เนี่ยคนมีชื่อเสียงเยอะนะครับเขาปลูกหญ้าให้โรงเรียน ปลูกหญ้าให้โรงเรียนทีไรมันก็อยู่ได้3 เดือนแล้วก็ตายเสียเงินเป็นล้าน800,000ใช่ไหม ก็ไม่ได้อยู่พี่ก็มีดำริว่า อย่างนี้แล้วกันเรารับน้องแค่ concept งานแค่บูมรับให้พี่ที่จบไปหมาดๆเป็นนักศึกษามหาลัยเนี่ยบูมรับแล้วก็เราก็พูดกับน้องสองคำแล้วก็เชิญน้องกับผู้ปกครองขึ้นไปห้องประชุม ห้องแอร์แล้วก็คุยกับน้อง เราก็จะได้หนึ่งน้องก็ไม่ร้อนสองปีแล้วน้องเป็นลมนะครับเป็นลมเพราะ พี่เขาพูดกันเก่งเขาพูดกันเยอะ ก็เป็นลมกันไปหลายคนผู้ปกครองก็หน่อยร้อนผู้พี่ก็มารอรับธงผู้พี่ก็เป็นลมกันไปคนหนึ่งนะครับอยู่มารอรับธงพูดเล่นนะครับก็เราก็จะมี concept อย่างนี้ว่าเราก็จะไปขึ้นไปคุยกันกับน้องสรุป concept ของเราคือ เพื่อให้เป็นประเพณีของโรงเรียนสืบต่อไปในการที่เราจบครบ50 ปีวันนี้ของปี50 ปีก่อนพี่แต่งชุดเนี้ยสวนกุหลาบเนี่ยเดินเข้ามาประตูเนี้ยไม่มีเสมาเลยนะครับเพราะเราเป็นนักเรียนมศ.1มันปี2517น้องๆว่าน่ายังไม่เกิดนะครับแต่พวกพี่ทุกคนตอนเนี้ย เกษียณกันหมดละส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่อัยการผู้พิพากษานะฮะหรือนักธุรกิจเนี่ยเกษียณราชการหมดละพี่กับท่านทูตเนี่ยก็เกษียณมาเมื่อปีที่แล้วนะครับปีเศษๆ ก็ยังมีความเป็นสวนกุหลาบอยู่เต็มตัวนะครับเพราะเด็กสวนกุหลาบเป็นสวนกุหลาบแล้วมันเป็นจนวันตายเลือดก็ มันตายเลือดก็เป็นสวนกุหลาบนะครับมันไม่มีวันเปลี่ยนเราก็อยากจะสืบทอดตรงเนี้ยเรื่องความระดับพี่น้องครูบาอาจารย์ดูแลเพื่อน
เดี๋ยวเราจะคุยกันว่า
ชาวสวนกุหลาบ97เนี่ยรู้ว่าให้มาช่วยมากันเยอะๆนะเพื่อนนะห้ามอู้ห้ามเบี้ยวห้ามนัดเราไม่มานะครับครั้งแรกครั้งเดียวครั้งสุดท้ายที่เราจะทำงานใหญ่รุ่นเราแก่แล้วเกษียณแล้วเราไม่ทำงานอย่างนี้อีกแล้วนะครับ16 พฤษภาจะเป็นครับวันสุดท้ายนอกนั้นก็จะเป็นอาจารย์มากราบด้วยเหมือนครูที่เคยสอนเรานะครับในวันนั้นเลยก็ประมาณอย่างนี้แหละครับคอนเซ็ปต์ก็แค่นี้แต่ว่า
เราก็จะเชิญครูบา
อยากให้เพื่อน มาเยอะๆนะครับเพื่อนรุ่นผมแล้วก็รุ่นไหนก็ได้นะครับอยากมาร่วมแต่งชุดเรียนมาจอยด้วยเลยพวกเรายินดีต้อนรับแล้วเราก็จะมีการเลี้ยงรุ่นวาระพิเศษกันเล็กน้อยหลังจากเสร็จงานนะครับในวันที่ 16 พฤษภาคมคือกิจกรรมเราก็ยังคิดกันอยู่ว่าจะเอาอะไรดีแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยคือเรามอบสิ่งของที่เป็นที่ระลึก
ค่ะ
เช่นเสื้อถุงหมวกประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็กล่าวถึงคอนเซปต์ในการจัดงานอยากให้น้องอยู่ในโรงเรียนยังไงเป็นยังไงแล้วพวกพี่มันรักกันยังไงทุกรุ่นมันเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่รุ่นนี้ก็17รุ่นเดียวนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ทุนการศึกษาเราจะคิดให้ทุนการศึกษาเนี่ยตอนที่เรากำลังคิดอยู่เนี่ยจะให้ถึงจบเลยจบมหาลัยเลยตอนน้องท่านหนึ่ง ที่จนแต่เรียนดีนะครับแต่เด็กสูงหลาบหาคนจนยากนะครับที่จนไม่จริงนะครับ ก็ต้องให้อาจารย์เขาคัดสรรมาครับมอบทุนตอนเรียนจบปริญญาตรีเลย
ค่ะ
ครับเราตั้งไว้5ทุนครับให้ท่านประธานการครับ
อ๋อก็อยู่ระหว่างการพิจารณาใช่ไหมคะ
ครับแต่ให้แน่แต่ยังเท่าไหร่แล้วให้ใครยังไงต้องให้อาจารย์พิจารณาอันนี้ไม่ใช่วันนี้พี่ไม่ใช่การรับน้องนะครับเป็นการ
เดี๋ยว
คุยกับน้องนะครับแล้วก็คุยกับผู้ปกครองของน้องที่มาว่า
เจอน้อง
เจอน้องแล้วก็มอบของให้น้องสร้างความรู้สึกที่ดีให้น้องว่าพี่อ่ะรักน้องนะลูกรุ่นของทิ้งจะไปอาจจะเป็นรุ่นปู่ก็ได้ใช่ไหมพี่
ในวันนั้น
ก็เคารพก่อนธงชาตินะครับ
ก่อนเคารพธงชาติ
ฮะก็มีการทักธงชาติแล้วก็
ค่ะ
เราก็เดินเข้ามามี กิจกรรมหลักๆเดี๋ยวพี่จะอีกทีคือเราอ่ะจะนั่งเรือโดยหลักๆนะนั่งเรือมาจากสโมสรราชนาวี
ค่ะ
พวกเราก็จะไปจอดรถที่นู่นกัน
ค่ะค่ะ
แล้วก็นั่งเรือมาขึ้นที่ปากคลองตลาด
อ๋อ
แล้วก็มารวมตัวกันหน้าลานพระรูปรัชกาลที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จะเดินมามีชักธงมีอะไรมาเดินมาที่นี่แล้วก็
เดินมา ในรุ่น97เนี่ย
ครับครับ
ค่ะ
เพื่อให้ทันเคารพธงชาติ
ษา 2566 ครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
กายสีโลหิต เลือดในจิต ชมพูฟ้า สวัสดีครับท่านรองผู้อำนวยการคุณครู และสุภาพบุรุษสวนกุหลาบที่รักทุกคน วันนี้วันเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง และยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนกลับสู่โรงเรียนอันเป็นที่รักของเรา
ชาติแล้วก็ยังมีใครไปชักธงชาติอะไรพวกเนี้ยหนึ่งฮะแล้วก็รับน้องม .1 ครับ
น้องมหนึ่งโอเคค่ะ
ม.1 SK
ค่ะ
148 นะครับ97
148
อ๋อ
รับ
โอเค
148 ครับ
50 ปี
50 ปีพอดีครับมหัศจรรย์วันสุภาพบุรุษสวนกุหลาบ
50 ปี ล่ะ
พี่97กับ148มัน50 ปีของพี่17 พฤษภา 2501 17 ครับอันนี้ 67 ครับ
17 อ๋อค่ะของพี่17นั่นเป็นวันที่
พี่เข้าโรงเรียน
เข้ามามหนึ่ง
พี่เดินเข้ามาอย่างเงี้ยมศ
มศ1ยุคนั้น
มศหนึ่ง
.1 ครับ
มศ 1
เรียกมศ
ครับทุกคนเนี่ยเดินเข้าพร้อมกันไม่รู้จักกันหรอกครับ
หน้าตาเหมือนกันวันนี้เลยครับ
<laughs> ท่านพูดก็พูดเกินไป
เป็นเพศเดิมไม่เปลี่ยน
ท่านพูดก็พูดเกินไป
คุยมาคุย
เซอร์ท่านทูตเป็นไงแล้วตอนนี้ชีวิตเป็นไงบ้าง
ครับ
โอ้ชีวิตผมสบาย
สบาย
ความเป็น
สบาย
ขอให้จูบปากอะ
เฮ้ย
ขอจูบปากเนี่ย
จุบท่านทูตไป จุบท่านทูตไป
ผม ทูตพิษณุสุวรรณชดครับสวนกุหลาบ รุ่น 97 ครับ
รหัสครับ
รหัส 20555 ครับ
ค่ะสอบถามเรื่องของความพร้อมความรู้สึกในการที่จะเข้ามาร่วมงานในวันที่16นี้หน่อย
ครับ พวกเราเป็นสวนกุหลาบนี่ผมว่าเป็นโชคนะครับ คือในชีวิตผมเนี่ยถ้าจะมีอะไรที่เป็นเรื่องที่เป็นความสำเร็จในชีวิตเนี่ย มีความเป็นสวนกุหลาบอยู่ในนั้นทุกเรื่องครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องความพร้อมสำหรับงานในวันที่ 16 พฤษภาเราเต็มที่ครับ ในวันนี้ที่เราถึงแม้จะอายุ 60 แล้วแต่เรามากลับมาแต่งเครื่องแบบสวนกุหลาบเนี่ย ไม่ได้มีความเคอะเขินอะไรเลยนะครับแต่เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆครับที่เราได้มีโอกาสทำอะไรที่สะท้อนอัตลักษณ์และก็เอกลักษณ์ของความเป็นสวนกุหลาบครับ
ค่ะ
อยากจะฝากสำหรับ เพื่อนสวนกุหลาบทุกคน รวมทั้งน้องๆรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้า มาที่โรงเรียนอันมีเกียรติแห่งนี้นะครับว่า สวนกุหลาบนี้ไม่ใช่เป็นเฉพาะสถาบันการศึกษาเท่านั้นครับ แต่เป็นวิถีชีวิตแล้วก็เป็นอนาคตของพวกเราทุกคน สวนกุหลาบมีทุกสิ่งที่จะให้กับ ชีวิตที่ดีและอนาคตที่ก้าวหน้า สำหรับทุกคน นับตั้งแต่ย่างก้าวแรกที่ทุกท่านได้เข้ามาที่สถาบันแห่งนี้เนี่ย ตราบใดที่ทุกท่านสามารถเรียนรู้และก็ตักตวงประสบการณ์ได้มากเท่าไหร่จากความเป็นสวนกุหลาบ ความสำเร็จในชีวิตของท่านความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้ช่วยกัน ที่จะ เชิดชูความเป็นสวนกุหลาบ แล้วก็จิตวิญญาณของพวกเรานักเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย สำหรับทุกคนครับ
โรงเรียนนี้ ไม่ใช่สถาบันศึกษาอย่างเดียว ทุก ก้าวในการรับราชการพี่อาจจะรับราชการมาตลอดชีวิตแล้วก็เพิ่งเกษียณ มีการส่งเสริม ต้อนรับยินดีจากทุก แวดวง ถึงวันนี้พี่อาจมีงานทำหลายด้านนะครับก็ยังไม่พ้นแวดวงของพี่น้องเพื่อนฝูงสวนกุหลาบ นั่นว่าจะไปวงการไหนจังหวัดไหนภูมิภาคไหนผมเคยไปทำงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีชมรมสวนกุหลาบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยช่วงแรกๆที่ผมอยู่ มันเหลือเชื่อฮะมันมหัศจรรย์จริงๆแล้วเรานะถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันนะไม่ชอบหน้ากันนะ สมมติว่าผมไม่ชอบหน้ากับพี่ ท่านเนี้ยพี่อ้วนเนี่ย แล้ว พอรู้ว่าเป็นพี่หรือน้องสวนกุหลาบเนี่ยความไม่ชอบกลับกลายเป็น แล้วมันจะสรรพนามเป็นการพูดเนี่ยก็จะเปลี่ยนเลยก็จะเป็นเฮียเป็นเฮียในนั่นแหละทันทีเลย ถ้าเป็นน้องนะครับมาเป็นน้องโทษนะเป็นน้องใช้คำพ่อขุนรามน้องกูเหรอโหยินดีเลยความจริงอ่ะกูไม่ชอบหน้ามึงนะแต่วันเนี้ยเรารู้เป็นโรงเรียนเนี้ยมันเป็นอะไรก็ไม่ทราบแล้วมันเป็นทุกรุ่น
ครับ
นะครับเป็นทุกรุ่นเป็นทุกรุ่นเป็นทุกรุ่นเป็นทุกมิติ
ครับ
ผมก็อยากพี่ก็อยากจะให้น้องรุ่นหลังๆเนี่ยซึมซับตรงนี้นั่นแหละครับในเจตนารมณ์หลักๆอย่างที่บอกว่าโรงเรียนเนี่ยมันมหัศจรรย์
ครับ ทานรุ่น
ท่านประธาน
คือ
อ๋อนี่มึงเพิ่งมา
ของเรามีความรู้สึกว่ามีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะครับว่าเลือดในกายสีโลหิตเลือดในจิตชมพูฟ้าทุกคนจะอยู่ลักษณะนี้ทุกคนครับผม
คือทุกคนมีความเป็นสวนกุหลาบ
ครับ
นั่นคือว่าเลือดในกายสีโลหิตเลือดในจิตชมพูฟ้า
ครับ อ่า
เกลียดทรงผมมึงที่ผาย
เดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อนให้เขาถ่ายก่อน
เอามึงก็ไปยืนชี้สิ
ขอโทษทีนะเลยไม่ได้โชว์เฟสนะ
เข้าม.1เราไม่มีกันนี่เรา
50 ปีที่แล้ว
เพื่อนพี่เหมือนกันแม่งติดเข็มเตรียมกันพี่บอกเฮ้ยวันที่เราเข้าม.1เนี่ยเราไม่มีอะไรกันนะต้องโล่งๆถึงจะของแท้
ต้องอย่างนั้นแหละ
นะน้องอย่าไปปักนะอย่าไปให้ร้านมันปัก
ฮะ
ขายปากมาให้มันไปรื้อออก
ไม่เกี่ยว
ให้เหมือนกัน
ให้มันเอากระดาษขาวๆแปะไว้วินดูแล้วกัน มหัศจรรย์วันสุภาพบุรุษสวนกุหลาบ แกคิดอันนั้น
มหัศจรรย์วันใช่ชื่อดีนะครับพี่
แกเป็นคนคิดให้กับครูสมหมาย คือพอพี่คิดงานนี้ขึ้นมาบอกเฮ้ยเราครบ50 ปีเรากลับไปโรงเรียนกันดีกว่าวะนี่คือเจตนารมณ์
ครับ
ไม่ได้คิดจะทำเป็นงานใหญ่โตอะไร แล้วก็ผอ.เชิดศักดิ์คนนั้นพอดีแล้วก็ผอ.สมหมายนั่งอยู่พอดีก็บอกว่า ผมขออนุญาต วันที่15 พฤษภาปี55เนี่ยผมจะแต่งนักเรียนมา ปรากฏตัวที่โรงเรียนหน่อยนะครับ แล้วก็ถือโอกาสรับน้องด้วยเลย
ครับ
แกก็โอเคแกก็เตรียมงานให้ รุ่นพี่ก็ไปประมาณ100 คน แล้วแกก็บอกว่างั้นเดี๋ยวผอ.ขอตั้งชื่อว่าเป็นงานมหัศจรรย์วันสุภาพบุรุษสวนกุหลาบแล้วกันครูสมหมายก็เห็นด้วยก็จบ แค่นั้นเอง
ก็เลยสืบทอดมาถึงวันนี้ครับ
ใช่ ใช่ แต่นี้พอรุ่นต่อๆมาก็ไป
อันนี้ประเด็น ครับ เขาตามใจ
เพิ่มกิจกรรม
เขาตามใจรุ่นเขาแต่รุ่นเขาก็คิดกัน
ขึ้นรถมั่งเดินแถวมั่ง
เออ
ไปเยี่ยมนักเรียนตามครูอะไร
ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติม
ตามห้องเรียนอะไรมันก็เยอะๆ
เออ
แต่นี้เรา จริงๆแล้วเนี่ยเราเน้น ที่สนาม
ครับ
เพื่อให้รุ่นน้องปรากฏตัว
ครับ
ให้ผู้ปกครองกับน้องใหม่เห็น
ครับ
แล้วก็เป็นการต้อนรับน้อง
ครับ
แล้วให้รู้ว่านี่นะเด็กสวนกุหลาบก็เป็นอย่างนี้นะแล้วมีได้ดิบได้ดีกันมาอย่างนี้ให้ผู้ปกครองก็ภูมิใจ
ครับ
ส่วนน้องจะมีของที่ระลึกให้น้องในวันนั้นก็
ครับ
เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขาทำกันมาตลอด
ครับ
โดยจะมอบให้ที่สนามหรือจะไปมอบให้ตามห้องเรียนก็แล้วแต่น้องจะคิด
ครับ
ส่วนกิจกรรมอื่นบนสนามที่จะไปไหว้ครูไหว้รอห้าอะไรเนี่ยทำหลังจากนักเรียนเนี่ยแยกย้ายกันหมดแล้ว
ครับ
เป็นกิจกรรมที่พวกน้องทำกัน
ครับ
จะกินข้าวจะเลี้ยงครูจะไหว้ครูจะไหว้รอห้าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแค่นี้เองจบแล้ว พี่เนี่ยพี่เป็นคนคิดเองว่าเฮ้ย
เออมันมาจากไหน
เราเข้าเรียนสวนกุหลาบเมื่อวันที่16พฤษภาคม 2505ปีนั้นมัน2555เฮ้ย50ปีพอดีนะ
อ่า อ่า 50 ปี
อ๋อ
ก็มาคิดว่าสวนกุหลาบ81กึ่งศตวรรษ
อืม
อืม
คิดมาเฮ้ยไอ้เพื่อนบอกเฮ้ยผมก็แล้วมึงจะทำอะไรบอก เดี๋ยวกูจะตัดชุดนักเรียนให้เราไปแต่งนักเรียนแล้วเข้าไป
05
กราบครูกัน แล้วก็รับน้องใหม่แค่นี้เองไม่มีคิดอะไรคิดอยากจะรวมตัวเพื่อน ว่าวันนี้เมื่อ50ปีเรามารู้จักกันวันแรกนะ ซึ่งพวกพี่ก็กินกันทุกเดือนอยู่แล้วใช่ไหมบอกเฮ้ยไปประกาศตัวที่โรงเรียนเลยว่าวันนี้ เรามาเคารพธงชาติกับสวดมนต์
เออ
พร้อมกันก็แค่นี้เอง
เออ
พี่ก็ติดต่อผอ.ครูสมหมาย
ครับ
แจ้งพอสมหมายพอสมหมาย
แล้วปีแรกขออนุญาตครับปีแรกเกณฑ์เพื่อนได้กี่คนกี่ท่านครับพี่
พี่ได้ไปประมาณ 80กว่าแล้วพี่ก็ไปพูดว่ารุ่นที่81พี่ก็บอกมาทั้งหมด81คนพอดีแต่ที่จริงมันเกินนิดหน่อย
โอ้โห โอ้โห
เห็นบอกมีรุ่นน้องๆมาผสมร่วมด้วย
ใช่แล้วก็มีน้องมาผสม
แถมแถม
แล้วในรุ่นพี่ก็ซื้อเสื้อนักเรียนกางเกงนักเรียน
ใช่
แจกให้เพื่อนในรุ่นเลย
ใช่ เพียงแต่ ปีนั้นน่ะมันตัดกางเกงมันหากางเกงดำกันไม่ได้
เออ
อ๋อ
แล้วไอ้บางคนก็ไม่อยากนุ่งขาสั้นยังกระดากอยู่บอกไม่งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจับเรื่องเสื้อให้
อ่า
แล้วนุ่งขาขายาวแม่งมาสีดำเอามาก่อน
อ่า
เออ
ให้เหมือนว่าเราเตรียมไม่ทัน
อ่า
แต่เราอยากมา
อ่ามาด้วยใจ
ก็
ก็มากัน
เลยนุ่งขายาวกันไปปีนั้น
นุ่งขายาว
แต่เสื้อที่สกเป๊ะมีแต่พี่
ส่วนใหญ่รุ่นขายาว มีพี่
ที่แบกอกเท่านั้นเอง
แล้วไอ้ที่บอกว่ารุ่นน้องมันเอาไปด่าบอกว่า
มันก็ถามมันมาขอโทษที่นี่ละ
ถูกไหม
เพราะว่าพี่ก็เลยบอกว่าตอนพี่เรียนอ่ะพี่เป็นคนอย่างนี้นะ
สไตล์นี้สไตล์นี้ใช่
พี่แบกอกเรียนนะ แล้วชอบพับแขนเสื้อเรียนนะ
รุ่น 82
รุ่นไอ้จุ๋ม
อ๋อนี่พี่จุ๋ม
พี่จุ๋มอ๋อคุณผลมั่นหมาย
รุ่นจุ๋มรุ่นไอ้สถิตพงศ์ก็เป็น 82แล้ว
ครับ
อ๋อ
ก็83 84รุ่นไอ้ก้องแล้วก็เรื่อยกันมาเรื่อย
เขา และ 82นี่เขารู้ได้ไงเขาถึงได้
เฮ้ยพี่สืบทอดให้สิ
อ๋อบอกต่อบอกกล่าวต่อ
แต่พอเขารู้เนี่ยเขามาถามเองเลยบอกเฮ้ยผมต้องเอาด้วยนะ
อ่าอ่า
ไอ้ 82มันมาเองเลย
อ๋อ
อ่า
พี่ไม่ได้ไปบอกนะ
อ่า
แล้วพี่ไม่ได้คิดที่จะ
ให้มาสืบทอดตรงนี้
ให้สืบทอด
เออ
พี่กะทำวันนั้นน่ะเพื่อรุ่นพี่
จบเลย
เฮ้ย
รุ่นเดียว
สนุกเว้ย
เออ
แต่งนักเรียนไปโรงเรียนกันวะ
เออ
ให้เหมือนกับเมื่อ50 ปีที่แล้วโอเคไหมมันก็โอเคกัน
เออ
ไม่ได้คิดว่าจะสืบทอดหรืออะไร แต่ไอ้รุ่น82แม่งบอกพี่ฐานผมเอาด้วย
กลายเป็นพิธานเลยกลายเป็น
มันก็เลยมาเพราะไอ้ 83เตรียมการเลยตอนนี้84ไอ้ก้องมาเป็นไอ้นายกสมาคมพอดีเฮ้ยผมเอาด้วย
จุดเริ่มต้น ฮะ
ผมไปถ่ายรูปทำข่าวให้ตอนปี 84
นั่นแหละแม่งก็เลยมากันเรื่อยตอนนี้รุ่นไหนไม่ทำไม่ได้แล้ว
เออ เออ
อ่ากลายเป็นประเพณีไป
มันกลายเป็นมันต่อไปเรื่อย